สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆคน คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปสืบสานตำนานหลวงปู่สวงที่วัดบ้านลุมพุก ที่บ้านลุมพุกเป็นยุคที่สองของหลวงปู่สวง ยุคที่หนึ่งหลวงปู่สวงเกิดและอยู่ที่ประเทศกัมพูชาแล้วท่านมาประเทศไทย ท่านมาด้วยกันสามดาบทคือหลวงปู่มอง หลวงปู่ตุ้ยซึ่งเป็นคนแคระและหลวงปู่สวง หลังจากที่หลวงปู่มองได้มรณะที่ป่าดงพลูเขตชายแดนไทยกัมพูชาแล้ว หลวงปู่สวงและหลวงปู่ตุ้ยซึ่งเป็นคนแคระก็ได้เดินทางมาที่บ้านลุมพุกแห่งนี้ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผู้รับชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องที่หลวงปู่สวง ท่านได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านลุมพุกตาไอแห่งนี้ ก็เนื่องจากว่าหลวงปู่ยอนอยู่ที่วัดป่าดงพลูในปัจจุบันท่านได้เล่าให้ผมฟัง ผมจึงได้มาติดตามตำนานหลวงปู่สวงที่บ้านลุมพุกแห่งนี้ ที่นี่หลวงปู่ยอนเคยแกล้งหลวงปู่สวงโดยการจับล็อกคอกรอกเหล้า หลวงปู่สวงเมื่อโดนหลวงปู่ยอนจับกรอกเหล้าท่านก็ร้องว่า เออสรานี่ก็จะงันเตอ แปลเป็นไทยว่า เออเหล้านี้ก็อร่อยเหมือนกัน พอมาวันหลังหลวงปู่ยอนคิดจะจับหลวงปู่สวงกรอกเหล้าอีก ตอนนั้นหลวงปู่สวงอยู่ห่างจากหลวงปู่ยอนสามร้อยเมตร ท่านก็วิ่งมาบอกหลวงปู่ยอนว่าทำฉันไม่ได้หรอก แล้วท่านก็วิ่งหนีไป หลวงปู่ยอนบอกว่านี่แสดงให้เห็นว่าแค่คิดหลวงปู่สวงท่านก็รู้แล้ว แล้วท่านวิ่งมาเยาะเย้ย แล้วท่านก็วิ่งหนีไป นี่แสดงถึงความสนิทสนมระหว่างหลวงปู่ยอนและหลวงปู่สวงในอดีต เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อประมาณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือประมาณเกือบสี่สิบปีที่ผ่านมา ครับตอนนี้ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมวัดในตำนานที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวงยุคที่สอง นี่คือซุ้มประตูวัดบ้านลมพุกด้านทิศเหนือ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณ ไม่มีบันทึกว่าสร้างตั้งแต่เมื่อใด วัดนี้มีวิหารเก่าแก่โบราณอยู่หนึ่งหลัง
พทหารก็ได้
โอ้ นี่วัดเก่าแก่เนาะเจดีย์
วัดเก่าแก่ในเจดีย์เก่าแก่
เอ่อวัดลุมพุกนะฮะวัดเก่าแก่ ที่หลวงปู่สวงอ่าท่านเคยมานะครับ เป็นวิหารเก่าแก่ที่มีศิลปะช่างทั้งของไทยเขมรและลาว มีบันไดขึ้นสามทางคือด้านทิศเหนือทิศใต้และทิศตะวันออก บันไดทางทิศด้านตะวันออกด้านล่างสุดเป็นรูปแกะสลักแม่ชีนั่งพนมมือ ชั้นที่สองเป็นรูปสิงห์และชั้นที่สามเป็นรูปพญานาค สภาพเดิมนั้นไม่มีหลังคา จึงมีการบูรณะทำเป็นหลังคาไม้เนื้อแข็ง และต่อมาได้มีการบูรณะอีกครั้งเป็นหลังคากระเบื้องทาสีที่เห็นอย่างปัจจุบัน ที่วัดนี้มีสิ่งแปลกตาโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเจดีย์หรือว่าสถูปแบบนี้ เป็นสถูปทรงโบราณที่พบเห็นวัดลำพุกและที่ผาหมออีแดงหรือเขาพระวิหาร บ้านลุมพุก ตำบลกันทรารม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เดิมเป็นเมืองเก่าชื่อเมืองกันทรารม ก็คือในบริเวณหมู่บ้านลุมพุกในปัจจุบัน เมืองกันทรารมในสมัยโบราณขึ้นตรงต่อเมืองสังฆะ หรือเพี้ยนมาเป็นเมืองสังขะและเป็นอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบัน ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสอง พระยาช้างเผือกได้หลุดออกมาและเดินมาทางทิศตะวันออกจนถึงเขตจังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบัน นายเชียงคะหัวหน้าหมู่บ้านอัญจะปะหนึ่ง หรือโคกอัญจะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านกุยหรือหมู่บ้านสวย นายเชียงคะได้อาสาไปจับช้างเผือกที่หลุดมาจากกรุงศรีอยุธยา และสามารถจับได้นำส่งคืนกรุงศรีอยุธยา จึงมีความดีความชอบโปรดแต่งตั้งให้มีบรรดาศักดิ์สูงขึ้น เป็นพระสังขบุรีศรีนครอัจจะ และยกหมู่บ้านอัญจะปะนึงหรือหมู่บ้านดงยางเป็นเมืองสังขะให้พระสังขบุรีศรีนครอัจจะเป็นเจ้าครองเมืองประมาณปีพศสองพันสามร้อยหก เมืองสังขะตอนหลังเพี้ยนมาเป็นเมืองสังขะและเป็นอำเภอสังขะในปัจจุบัน อยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์ติดกับเขตจังหวัดศรีสะเกษครับนี่เป็นที่สังเกตได้ว่าสถานที่หลวงปู่สวงท่านมาจากกัมพูชาและมาอยู่เป็นยุคที่สองของท่าน คือบ้านลุมพุกนี้ก็เป็นเขตเมืองเก่า ในสมัยโบราณ ในบริเวณวัดเคยขุดพบวัตถุโบราณเป็นเตาเผาและอุปกรณ์การเผาที่เป็นเครื่องสังคโลก ขุดพบก้อนหินสีชมพูรูปร่างคล้ายขวาน ขวานหินสีชมพูนี้คมมาก หมู่บ้านนี้ยังมีเสาหลักเมืองโบราณอยู่ให้เห็นจนถึงปัจจุบัน สมัยที่หลวงปู่สวงท่านมาอยู่วัดบ้านลมพุกหรือบ้านลมพุกท่านไม่ได้อยู่ในวัดเป็นประจำ แต่ท่านได้อยู่ที่ข้างหนองน้ำและมีกระท่อมอยู่ บริเวณกระท่อมนั้นมีต้นยางใหญ่หลายต้น เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมสถานที่แห่งนั้น ตอนนี้ผมจะพาทุกท่านเดินชมในบริเวณวัด บ้านลุมพุกเป็นวัดโบราณแห่งนี้ ครับนี่คือบันไดขึ้น วิหารเก่าโบราณนะฮะ นี่ครับที่ว่ามีรูป ปั้นแกะสลักแม่ชีอยู่ที่ ฐานบันไดนะฮะ ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านขึ้นไปชมข้างบนว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นบันไดปูนนะฮะ อ่านี่คือประตูอ่าวันนี้เขาล็อกปิดนะฮะเข้าไม่ได้อันนี้เป็นภาพโบสถ์โบราณไม่ชัดนะฮะแสงสะท้อนเหล่านี้ วันนี้เดี๋ยว เราจะรีบเดินทางไป เมื่อผมพาไปชมสถานที่ป่าดงยางที่หลวงปู่สวง ท่านอยู่ในกระท่อมแล้วผมก็จะไปสัมภาษณ์ อดีตเจ้าอาวาส วัดบ้านลุมพุกแห่งนี้ หลวงพ่อหาในอดีตปัจจุบันท่านได้สึกกลับไปอยู่บ้านหลายปีแล้วครับ
หลวงพ่อเปลืองแต่ก่อนก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้อ๋อนี่บ้านตาไอเหรอ
นี่บ้านตาไอ
อ๋อบ้านตาไอ
บ้านตาไอที่หลวงปู่ยอนถ้าเรียกว่าบ้านลุมพุกตาไอ
อืม
ก็คือสถานที่บริเวณนี้ เมื่อผมได้ฟังเรื่องที่หลวงปู่ยอนท่านเล่าถึงหลวงปู่สวงไปอยู่บ้านลุมพุกตาไอ ผมก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้หลวงพ่อเปลืองฟัง หลวงพ่อเปลืองก็บอกผมว่าอ๋อเรื่องที่หลวงปู่สวงท่านอยู่บ้านลุมพุกนี้อาตมารู้ดีและยังเคยไปหาท่านที่บ้านลุมพุกด้วย ผมก็งงไม่คิดว่าหลวงพ่อเปลืองท่านจะรู้เรื่องนี้มาก่อนเพราะท่านไม่เคยเล่าให้ผมฟังเลย ผมก็ถามหลวงพ่อเปลืองว่าที่ผ่านมาทำไมไม่เล่าให้ผมฟัง ท่านก็บอกว่าไม่รู้จะเริ่มเล่าตรงไหนและก็ไม่รู้จะเล่าอย่างไร การมาสืบสานตำนานหลวงปู่สวงที่บ้านลุมพุกแห่งนี้ จึงมีหลวงพ่อเปลืองเป็นไกด์และนำผมไปพบและสัมภาษณ์บุคคลในอดีตที่เคยใกล้ชิดหลวงปู่สวงในเขตบ้านลุมพุกตาไอแห่งนี้คลิปหน้าผมจะพาไปชมบริเวณกระท่อมที่หลวงปู่สวงท่านมาอยู่ที่บ้านลุมพุกแห่งนี้และไปสัมภาษณ์อดีตเจ้าอาวาส วัดบ้านลุมพุกนี้ด้วยท่านผู้ใดที่ได้ชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามรีบกดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆเกี่ยวกับหลวงปู่สวง